สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวควายครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ เสาร์ที่แล้วบ่ได้มาพี่น้องไปเที่ยวลาวครับ เลยเสาร์นี้ก็เลยมาอัปเดตราคาพี่น้องเบิ่งครับถือแพงส่ำไหนเนาะครับเนาะตลาดตัวนี้ตั้งอยู่คุ้มดุนแดงพี่น้องเส้นทางระหว่างโซ่พิสัยไปปากคาดพี่น้อง หนึ่งกิโลเมตรสายมือเลยพี่น้องเด้อ ตัวแรกแห้งมันครับอาจารย์หมีครับ เอาตัวนี้ว่าอาจารย์
จ้า
ตัวนี้ตัวเพิ่นมีลูกมานำบ่ โอ้ลูกปล่อยไปแล้วเนาะ
จ้า
เดี๋ยวแต่แม่เพิ่นบานนี่
จ้า
แม่เพิ่นมีท้องมีหยังบ่ล่ะครับอาจารย์นี่
บ้านไหนมีค่ะ
ยังเหมือนยังเหมือนมีเนาะ
จ้า
โอ้เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่งหางเพิ่น หางก็งามนี่ครับเนาะแข้งขาก็ดีอยู่สูงร้อยสามสิบได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ยาวเพิ่นนี่เนาะ
ค่ะยาวสูง
ยาวอายุนี่อยู่ประมาณ ประมาณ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 ห้าปี
ร้อย ประมาณนั้นแหละค่ะ
เนาะห้าปีหกปีห้าปีพี่น้องประมาณสามลูกสี่ลูกนี่แหละครับนี่
จ้า
ห้องไว้เท่าไรอาจารย์นี่
ห้องไว้สามสิบเก้าค่ะ
ห้องไว้สามเก้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สามเก้านี่ต่อรองได้บ่อาจารย์
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้คือเก่า
ค่ะ
ท้องว่างเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
อ่าโอเคผ่านไปพี่น้อง ของอาจารย์มีเราอีกตัวได้อีกบาทของอาจารย์
อีโคมนี่ค่ะ
โคมลูกคนโต
ลูกแม่ค่ะ
ตัวนี้นั่นบ่ครับอาจารย์
จ้า
ลูกตัวเมียได้อพี่น้องนี่ได้โอ้งามในขนเพิ่นเนาะ ได้ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน
จ้า
แม่เพิ่นมีท้องบ่ล่ะครับบัดนี้
แม่เป็นประมาณได้สองเดือนนี่แหละค่ะ
ท้องมันบ้านบ่อาจารย์
จ้า
ท้องมันบ้านสูงร้อยสามสิบได้อยู่นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ร้อยสามสองร้อยสามสิบพี่น้องนี่มาได้สองเดือนนางนาสายใหญ่เด้ตัวนี้เนาะครับเนาะ แข้งขาครับครับครับเอาอาจารย์มีแล้วกัน โอ้งามอยู่ ลูก น่าจะลูกสองในท้องหรือลูกสามในท้องนี่แหละเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ประมาณลูกลูกสามในท้อง
บ่ บ่บ่เกิดลูกสามเนาะ
ค่ะ
บ่เกิดลูกสามในท้องพี่น้องไอ้นี่ครับเอาโค้มลูกซื้อสองในสามลูกตัวเมียปล่อย
ห้าสิบเก้าค่ะ
ปล่อยหาสิบก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
เมื่อละขอของอาจารย์ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็แม่ลูกบ่ครับ
ค่ะแม่ลูกค่ะ
แม่ลูก
นี่ลูกเธอค่ะ
ลูกตัวผู้นอนอยู่หันแหละพี่น้องเอ้ยสูงก็ร้อยสามสิบประมาณนี้แหละครับ บวกลบบ่หลายน่าจะเป็น บ่ท่านมีท้องมั้งครับอาจารย์นี่ บ่ทันทับ
บ้านละทับเหรอค่ะ
เนาะน่าจะลูกแรก แม่นบ่
ลูกได้เดือนเดือนกว่าป่ะค่ะ
เรียนกลัวเป็นเป็นลูกแรกลูกกกแล้วบ่
ค่ะ
ลูกกกนี่เนาะ
ค่ะ
ก้อยลูกแรกพี่น้องนี่ยังบ่ทันได้ทับพี่น้องก็ไปเลี้ยงจักเดือนนึงคือสิเป็นสัตว์อยู่ มักพอได้ก็ใส่เอา อยากให้ผมผสมให้ก็โทรมาศูนย์หกสี่หกสองสามห้าสี่เก้าเก้า เนาะเอาห้องไว้ครับลูก
ฟองไปสามสิบห้าค่ะ
ห้องไว้สามสิบห้าพี่น้องครับนี่ หมดแล้วเนาะบัดนี้เนาะเอาเบอร์โทรอาจารย์มีเอาศูนย์
จ้าหมดแล้วค่ะ ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สองเก้าหนึ่งห้าศูนย์แปดหกค่ะ
ครับ ครับอ่ามันมาเด้ออาจารย์เด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอามาต่อพี่น้องโอ้มื้อนี้ตลาดคึกคักครับนี่ อยู่ขวามือนี่ครับพี่น้องกินยาสมุนไพรครับ พอซ่านโคมเดียวเด้อเนาะ โคมเดียวลูกตัวผู้
ลูกตัวเมียครับ
โอ้ลูกตัวเมียบ่นี่ ลูกตัวเมีย ได้ประมาณ สิบเดือนหรือปีหนึ่งปีหนึ่งได้อยู่ลูกเพิ่นนี่
บ่ท่านพ่อปีนึงวะน่ะ
ลูกเพิ่นนี่แม่นบ่ครับแล้วเมียเพิ่นมีท้องมีหยังบ่
บ่ท่านครับ
บ่แน่ใจคือกัน สูงประมาณสี่ร้อยสี่สิบอยู่ครับพอชาตินี่
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้าเนาะท้องว่าง เพิ่นอัน <coughs> ห้องไว้พี่น้องห้องไว้สี่สิบครับนี่ลูกตัวเมียท้องว่างเป็นมูลา มูลา มูลาเต็มๆเลยเนาะพอชาติเนาะนี่เนาะ ห้องไว้สี่สิบเลยพี่น้องเด้อ โอ้เอาผู้ใดมักสายตังได้ลูกตัวเมียอีกบัดนี้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์หกสามศูนย์สามสองสี่สองสามสี่
ครับ
ครับ
เอาพี่น้องทั้งดุงบ่ท่องนะครับเนาะ
ครับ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 
อ่ะโอเคมันมันนะครับพ่อซ่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ต่อของตัวนี้พี่น้อง ได้กล้วยเถิกมาตัวหนึง
ควายงามครับควายงาม
เพิ่นว่าควายงามเพิ่นว่า ถ้าพี่น้องอยากได้ไปคุ้มฝูงเนาะพี่น้องเอ้ย
ครับควายงามพอพัน
ได้ประมาณสองปี
ควายปีปีสองปีเศษๆนี่แหละ
สองปีกว่าบ่ฮึ
ครับ
สูงร้อยร้อยสามห้าบวก
ครับ
งามสายได้อัน
ลูกบักเบ้อลูกบักสายฟ้า
ลูกสายฟ้าบ่ครับ
บักสายฟ้าลูกบักเบิ้มเพชรอุดร
โอ้ครับครับครับ
ตัวนี้ลูกบักสายฟ้าบอกนี่ลูกสายฟ้าเนี่ยบักสายฟ้าเพราะว่ามันนี่เป็นเป็นลูกบักเบิ้ม
ครับมาผู้ใดอยากเอาไป ผู้ใดอยากเอาไปพัฒนาเนาะค่อยๆ
สองราคา
เพิ่นห้องไว้สามสองพี่น้องกล้วยบักเกิกตัวนี้เนาะครับเนาะประมาณสองปีไปเบอร์โทรศัพท์พอเนี่ยศูนย์
หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้าเจ็ดสองเจ็ด
เอาอีกเทียหนึ่งศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามแปดเก้าเจ็ดสองเจ็ด
ครับมื่อนี้เพิ่นเข้าสมุนไพรกันนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยคือคืนเลย
ครับ
เอาโอเคครับมันมันครับพ่อแน่นครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ต่อพี่น้องบาทนี้ในห้อยหยังก็เฮือ
ไก่ทิ้งครับ
ช่างใดเจ้าในห้อยทิ้ง
โนนสมบูรณ์
โอ้บ้านเฮาโนนสมบูรณ์เนี่ยบึงกาฬเฮานี่เนาะครับเนาะ
บึงการครับ
ของเจ้าได้มาจากโคมครับมื้อนี้
นี่ละโคมสามนี่ละ
อ๋อนี่บ่
โคมสามแม่ลูกนี่
มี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 โคมสาม
ครับ
อันนั้นบ่แม่น
ลูกแม่เบิดครับนี่
นี่นี่พี่น้องโคมสามพี่น้อง ในห้อยในห้อยทิ้งนะครับเนาะ ลูกเพิ่นตัวนี้น้อยเนี่ยก็หัวจะได้มาจักเดือนเดือนก็เดือนกว่าๆเนาะ
เดือนกว่า แม่มันขึ้นมาเด้
เมียเป็นสัตว์แล้วอะเถอะ
ครับ
อ๋อสูงก็อยู่ประมาณร้อยร้อยสามสิบได้อยู่เด้อนะครับเนาะ
มันให้ลูกที่ดี ได้อยู่ครับได้อยู่
ลูกนี่เพิ่นลูกกดตัวก้อนกับตัวเมีย
ครับ
เมียเพิ่นก็จะอยู่ประมาณ
ลูกสอง
เนาะประมาณลูกสองนะครับเนาะลูกสองลูกสามบ่เกินนี้
ครับลูกสองเพราะว่าเขียวเขียวกูซีต้องมาลน
ครับครับประมาณสี่ห้าปีห้าปี
ครับเพื่อ
ประมาณนี้เนาะครับเอาถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจ เบอร์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เก้าแปดสองหก
ครับ
แปดห้า
ครับห้องไว้เท่าไรก็ฮึ
สี่ห้าครับ
เอาห้องไว้สี่มานะครับเนาะ
ครับ
เอามันหมานนะครับเด้อ
ครับผม
ต่อพวกเขียวพี่น้องพวกเขียวเกยควันเรา มื้อนี้เราได้กล้วยงามมาตัวหนึ่งพี่น้องงามอยู่เด้กล้วยเผือกตัวนี้เนาะหายากเด้ตัวแม่เนาะ
ตัวเมีย
เออโอเล่ทั้งวันม่วงนี่ทำมากับติดต่อมาเด้อโอเล่ไอ้นี่
เป็นลูกครึ่ง
หรือไปเออ หลงเลี้ยวอยู่กับบ่จัก บ่ใครได้เบิ่งคลิป ลูกตัวตัวผู้ตัวเมียก็คือ
ตัวแม่ครับตัวแม่
อืมเนี่ยลูกคนน้อยๆพี่น้องตัวเมียนี่น่าจะได้ประมาณสักสิบเดือนเนาะ เราท้องเพิ่นมีบ่มีว่างบ่ว่าง
ยังยังท้องว่างอยู่ครับ
ยังท้องว่างอยู่ผมว่าสูงร้อยสามหาอะไรเด่นผู้เขียว
สามสิบสามบวกอยู่หรอก
ร้อยสามสิบสามเนาะเนี่ยเบิ่งสิเนาะครับเนาะเล็บมันดีเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวผมย่างรอให้จะข้าวกัน
สาม
ครับงามได้พี่น้องเอ้ยตัวนี้โอ้เป็นตาเอาไปพัฒนาต่ออยู่ ประมาณ ห้าปีบ่เกินนี้ นี่ลูกตัวเมียพี่น้องนี่ ลูกตัวเมีย เพิ่นพ่อเขียวห้องไว้เท่าไรกับพ่อเขียว
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าเนาะมีอีกบ่ของพ่อเขียวหรือ
พุ่ม
เอาเอาให้พี่น้องครับพี่น้องเพิ่นมักน้ำเอาตัวต่อมาพี่น้องครับ โอ้สี่สิบห้าพ่อไปเลี้ยงนี่พี่น้องนี่ ลูกตัวเมีย ตัวนี้อีก
สองห้าสอง
ตัวนี้สูงมาร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้องไอ้ลูกคนตัวนี้วะครับนี่ ลูกตัวลูกตัวลูกกับลูกตัวเมียเราเมียเขามีท้องมาบ้านนี่ ซื้อมาคือกันบ่แน่ใจพี่น้องครับนี่ ก็เป็นตัวเดานะครับเด้อ ทางไง พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องนี่เขาเอิ่นท้องช้างเนาะแบบนี้เนาะ ลูกตัวเมีย เอาห้องไว้เท่าไรก่อนตัวนี้ควมนี่
เศร้าเก้า
เศร้าเก่าเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
หมดแล้วเด้เนาะบ้านนี้เนาะ
ครับครับหมดแล้ว
อ่าเบอร์โทรศัพท์พ่อเขียวศูนย์
ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับเอามันมาเด้อพ่อเขียวเด้อ
ครับขอบคุณครับ
บรรยากาศซื้อขายพี่น้องมื้อนี้คือคักเลย ในหอยเดียนนี่สนุกเลือกพี่น้องเลย ว่าควายราคาถือคักช่วงนี้มาอาจารย์สมบูรณ์พี่น้องเราได้อันตัวผู้มาตัวหนึ่งครับ บักเขือใหญ่ซ้ายได้เฮืออาจารย์
โอ้จะขับสายบ้านๆนี่แหละยังได้มักมันอ้วน
ครับงามอยู่พี่น้องตัวนี้แต่บุ้งว่าสายได้แข้งขาไม่ดีอยู่ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะไปคุ้มฝูงครับนี่ เงา สูงร้อยสี่สิบได้บ่อาจารย์ ว่าน่าจะถึง
มิตรอัพครับมิตรอัพ
เออสูงร้อยสี่สิบบวกครับนี่
เงาพร้อม
ครับ ประมาณสี่ปีห้าปีเนาะนี่เนาะ
จะห้าปีแล้วครับ
ห้าปี ห้องไว้เจ็ดสิบเป็นบ่อาจารย์นี่
เจ็ดสิบครับ
ครับแข้งขาไม่ดีพี่น้องแต่บุ้งว่าสายใดครับ
อาหารบ้านๆนะยาวนี่แหละครับ
ครับแต่บุ้งว่าสายใดแค่นั้นแหละพี่น้องเลยนี่เป็นมูลาลูกผสมน้ำแม่อยู่
แข้งขาดีครับ
ครับนี่เนี่ยมึงเอาเบอร์โทรอาจารย์สมบูรณ์ศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดห้าหนึ่งเจ็ดหกครับ
โอเคครับมันมันครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
กล้วยผมนั่นน่ะบ่งาม
อันนี้บ่แม่นหวยแม่นเบอร์ได้พี่น้องนี่
บ่
เป็นเบอร์มือถือของพ่อต่อยเราศูนย์เก้าแปด เก้าสี่สามแปดแปดห้าหก
ครับ
ศูนย์เก้าแปดเก้าสี่สามแปดแปดห้าหกเอาพ่อต่อยเอา
ไทยยโสอุบลผมยักเบิดระบาดนี่
ครับ เพิ่นบ่มีโทรศัพท์จากเทียพี่น้องเมียเราบ่ให้ถือ มือนี้อนุญาตซื้อมือถือให้เลย
<laughs> เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับพี่น้องสนใจครับมื้อนี้ได้มาจากโคมพ่อต่อย
ได้มาโคมหนึ่งกับงัว
โอ้นี่บ่โคมนี่บ่
ครับ ถือเด้หัวหน้า
เนี่ยมันคือลูกไอ้ตัวคือตัวตัวผู้เท่านี้ไหม
ตัวผู้กับตัวแม่
โอ้ยตัวเมีย คนละพี่คนละน้อง
อืม เออราคาสามสิบสองตัวละสิบหกผมมา
โอ้อาโอเคตัวต่อไปตัวนี้ก็สิบหกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็สิบหกตัวตัวหกเถอะ
อืม ครับเออตัวแม่งัวก็มี
ใช้งัวตัวใดบาทนี่
นี่ครับบอกหูเงา
โอ
นี่หูเงา
้ งัวสมัยก่อนเขาเอ่ยนี่ก็บาซิลเนี่ยเนาะ
ว่าขึ้น
บาซินบาซิลหูแต่นี่มันอยากกระทบ
เย่พินเย่พินเห็นเสียงงานนี่
เออบ่
เออ
โอ้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไรบาทนี่
สิบสิบแปด
ห้องไว้สิบแปดบัก
ครับ
ตัวเมียตัวผู้
ตัวตัวตัวแม่
โอ้ตัวเนี้ยสิบแปด
ครับ
มึงดูพี่น้องเอ้ยสิบแปดพี่น้องตัวเมียนี่
อืมถือครับถือแง่
เอา
ไปแจ้งเหตุการณ์ยังไงเนาะจำโบเอ้ย
เออโอ้น้องงัวเนาะ
อืม
เบอร์โทรก็ได้แล้ว
ครับ
เอามันหวานเด้อพ่อไต่เด้อ
ครับผมสวัสดีคร
ครับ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 สวัสดีคัรับ
บ
ลูก
ต่อจากพ่อไต่มาพี่น้องนี่เพิ่นได้มาคมตัวนี้กับพ่อเลี้ยง อยู่นี่สูงร้อยสามสิบเดือนแล้วคุณพ่อเนาะ
ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองแล้วคุณพ่อเนาะ
อืม
ลูกลูกสอง
ลูกแรก
น้องลูกแรกบ่
ง่วนกล้วยลูกแรก
ไอ้ลูกเพิ่นตัวผู้หรือตัวเมียคืองามแต่โอ้ตัวนี้งามพี่น้องนี่
ตัวแม่ ร้านบักเบิ้ม
นี่ร้านเบิ่มมันบ่ครับนี่
ร้านเบิ้ม
พ่อเพิ่นเป็น พ่อเป็นลูกเบิ่มเนาะ ลูกเบิ่มเออลูกตัวเมียอีกต่างหากตัวนี้เนาะ
ลูกตัวแม่
เพิ่นห้องไว้หาซิพี่น้องนี่ นี่ครับนี่โอ้งามทรงลูกดีเพิ่นนี่ครับลูกเบิ่มนี่ผมเห็นมาหลายครับงามครับลูกเพิ่นนะลูกเบิ่มนี่ทรงลูกดีอีหลีครับบ่ว่าสิเป็นร้านเบิ่มลูกเบิ่มนี่ทรงลูกดีอีหลีเบอร์โทรศัพท์คุณพ่อครับศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์สี่แปดแปดห้าสามเจ็ด
ครับ ครับพ่อพ่ออย่างฮือ
พ่อ ปาสุก
ปลาสุกทางไหนปลาสุกนี่คนบ่
อำเภอศรีวิไล
โอ้มาทางศรีวิไลเนาะครับเนาะ
อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ
ครับมันมาเด้อคุณพ่อเด้อ
เออโชคดีสุขคนเด้อ
ครับ
แม่กับแม่ลูกกับแม่ย่างดี
มาเบิ่งโค้มคุ้ย คุ้ยเผือกพี่น้องลูกกับลูกตัวเมียนี่ บ้านๆมันคือพ่อเพิ่น
โอ้เนี่ยแจครับ
เอากะเออครับครับ
ว่าบ้านบ้านบ่
บ่แน่ใจพี่น้องเคยครับจะงามครับลูกตัวเมียครับพี่น้องนี่
เป็นลูกตัวแม่เขาจะว่ามาจากไทย
ไอ้เมียเพิ่นมีท้องบ่บ้านนี่
เขาว่าท้องในสองเดือนแล้วครับ
ท้องสองเดือนกับท้องบ้านๆนี่บ่หรือหรือทับตัวอยู่
ครับ ครับโตครับ
ทับตัวเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่ได้อผมว่านี่นะครับเนาะ หางก็ยาวดีพี่น้องหางแข้งขาบ่ดีเล็บไปแต่งแน่หน่อยนึง ได้จักปีแล้วคือครับนี่เจ็ดแปดปีได้บ่
บ่ลูกสามอยู่บ่ฮะหรือว่าลูกสี่ในท้องบ่ ผมไม่แน่ใจกัน
นะประมาณลูกเจ็ดหรือแปดว่างหลังเพิ่นครับงามครับ ห้องไว้เท่าใดก็ฮือ
หกสิบสามครับ
ห้องไว้หกสิบสามพี่น้องเบอร์โทรศัพท์เจ้า
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
เจ็ดหกสอง
ครับ
หกสองหกสามครับ
ครับเอามันมาได้ในห้อยเด้อ
ครับผม
มาพอแหล่พี่น้องเราได้งัวมาสามตัว
อืม
แดงนี่ที่จะเป็นบามันแดงนั่นนี่เนาะหรือมัน
บ้าน
อันนั้นนี่
หืม
เล่ดิ
เล่
เออเล่ลูกแม่
บามันแดงกันนะว่า
เออมามันแดงซ้ำว่ามามันแดงหรอปะ
เล่เพิ่นก็ ว่าง่ายซุมือมันเสื่องกันไปเสื่องกันมาผสมกันไปผสมกันมาเนาะจักพอได้เป็นพอใดเนาะสายใดเป็นสายใดเนาะ
เออเออเออ อืมก็บอกก็บอกเทือกนี่
ต้นตัวผู้พี่น้องนี่เราห้องไว้สามสิบห้าพี่น้องนี่
อืมสามสิบห้าสามตัวนี่
เนาะ ยังต่อรองกันได้อีกอยู่
ต่อรองเลย
เบอร์โทรพอแหล่ศูนย์
ศูนย์หกสี่
ครับ
หกหกสาม
ครับ
เก้าแปดสามแปด
ครับถ้าพี่น้องจะเอางัวเอาควายมาเข้าตลาดก็
เออโทรติดต่อเลย
ติดต่อเลยเนาะครับครับครับ
อืมงวด
มา มาในห้อยสุดท้ายพี่น้องมื้อนี้ พอเสียแดงแล้วครับพอทั้งพรเจริญพุ่นละ มีเล่มาเนาะพอ
เล่เล่นี่ลูกเล่ครับนี่
โอ้เอาเอาควมเล่นี่ก่อนเล่ตัวนี้พี่น้องนี่ยาวอัดลาดเลยนี่ครับนี่แต่ก็ลูกเพิ่นก็เล่กันตัวนี้ครับนี่
ครับลูก
เล่ตัวนี้ห้องไว้เท่าใดเฮือนไว้
สามสิบสามครับ
ห้องไว้สามสิบสามพี่น้องนี่เนาะแล้วอีกตัวโคมนี่บันเล่ตัวนี้บันนี่ เล่ตัวนี้ลูกลูกเล่บ่หรือลูกบ่แม่นเล่
ลูกลูกลูก
ลูกบ่มันบ่
เป็นไอ้ไทยครับมามัน
ลูกบ่มันพี่น้องนี่ ครับว่าลูกผสมไปแล้วพี่น้องลูกคนตัวผู้ตัวเมียเฮือนพ่อแดง
ลูกโตปูครับ
ลูกตัวผู้เนาะไอ้โคมนี่คล้องไว้เท่าไรโคมนี่
ห้องไว้เช่าเจ็ดครับ
เช้าเจ็ดพี่น้องนี่ครับนี่ คนมีทองบ่เลยนี่ยังบ่
ยังครับ
เบอร์โทรศัพท์หรือหมดแล้วหรือยังอยู่
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
สองสองแปดเก้าครับ
ครับคลิปนี้ผมกับพ่อเสียแดงเนาะ
ครับพอเสแดงพจน์เจริญของถือครับ
อำลาพ่อจากพี่น้องไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแดงครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
ผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ